เฮาเฮ็ดไร่หนึ่งสิก็คุ้มแล้ว ว่าแต่เพียรได้นะ
โอ้ เพียรเอาดีๆ อย่าเฮ็ดหลายเนาะพ่อเนาะ
คันไร่หนึ่งนี่เงินแสน เพราะว่ามันก็โอเคได้แม่นบ่ล่ะ
เนาะ
มันก็บ่ส่ำนี่มันก็อยู่ได้แม่นบ่ล่ะ
ได้มาเฝ้ามันเบิดมื้อบ่พ่อ
บ่แหละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งการเฮ็ดสวนบักหุ่งฮอลแลนด์จ้ะ พ่อเพิ่นก็เฮ็ด
จังหน่วยหลายเด้อพี่เด้อ
รุ่นที่สองแล้วเด้อพี่น้องนี่
จังหน่วยหลายพี่ ก็พี่เนี่ย
กำลังเป็นหน่วยเป็นผล ไปเบิ่งว่าวิธีปลูกวิธีเฮ็ดการตลาดเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่เนาะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนน้อยจ้ะพี่น้อง ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะ เป็นแปลงของพ่อมาโนช ทัดเทียม ไปหาเจ้าของสวนเพิ่น พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ะ บักหุ่งฮอลแลนด์แม่นบ่พ่อม่วนนี่
จ้า จ้า บักหุ่งฮอลแลนด์จ้ะ
จ้ะ เฮ็ดจักไร่จ้ะ รอบนี้
ปีนี้เฮ็ด 3 ไร่จ้ะ ซึ่ง 700 กว่าต้นนะ
3 ไร่ 700 กว่าต้น
แม่น มันถืกไอ้ไร่ละ 200 ปลายๆ นะ 200 ประมาณ 210 220 นะ ไอ้ต่อไร่ แต่ปลูก
จ้ะ
3 คูณ 3 เนี่ยจ้ะ
3 คูณ 3
บางครั้งสิเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอยู่ดอก เพราะว่ากะเอานะ
ต้นพันธุ์ เมล็ดพันธุ์พ่อได้มาแต่ไสจ้ะ
พันธุ์นี่สั่งมาจากสุพรรณนะครับ เพราะว่าไอ้เขาเฮ็ดกล้าเบี้ยขายเป็นหลักนะ เพราะเขาจะเอาพันธุ์แท้มา เพราะว่าปีกายนี่ก็ซื้อมาจากพุ้นด้วยกัน ไอ้เขามาส่งเบี้ยละ 8 บาท แต่ว่าจะต้อง 3,000 เบี้ยจั่งมาส่งนะ จะต้องร่วมกัน
จ้ะ
แต่ว่าปีนี้บ่รวมแล้วปีนี้ เพราะว่าไอ้ตั้งแต่ลูกกับพ่อนี่ก็มันตกก็ไป 2,000 แล้วนะ
จ้ะ
บัดนี้ก็มีหมู่มานี่น้อยๆ หนึ่งนี่นะ
ก็คือต้อง ถ้าอยากสั่งเพิ่นมาปลูกก็คือต้อง 3,000 ต้นบ่พ่อ
3,000 หรือ 2,500 อย่างบ่ได้นะ
เพิ่นจั่งมาส่งฮอดหม่องเนาะ
ปีกายลูกเอา 2,000 ปีแล้วลูกเอา 2,000 พ่อเอา 700 ก็มีญาติอีก ปีกายนี่ผู้เอาหลายตัวปีกายนี่ แถวๆ นี่ บางเดือนไอ้พฤศจิกา
จ้ะ
เอาผู้ละ 500
ปีกายนี่พ่อปลูกจักต้น
ปีกายนี่ปลูก 400 ต้น 2 ไร่อยู่หลังบ้าน
จ้ะ
ปีนี้ก็ยังเก็บอยู่ แต่ว่าก็โปรยปลาย เพราะว่าอายุมันก็ได้แค่ปีเดียวเนาะ
จ้ะ
ปีสองมามันก็สิลดลงมานะ ตอนนี้ก็ได้แต่พอค่าปุ๋ย วีคละ 2,000 วีคละ 1,500 วีคละ 1,000 จั่งซี้นะ พอมันก็ต้นมันก็เป็นโรคไวรัสแน่ เฮาก็ตัดถิ่มนะ
จ้ะ
เหลือจะประมาณจัก 300 ต้น ก็ยังเก็บขายอยู่
จ้ะ ก็ยังเก็บขายอยู่ แม่น ขวบปีแล้วแม่นบ่พ่อ
แม่น ขวบปีล่ะ
โอ้
กายมาแล้วแต่เดือนไอ้พฤศจิกานี่ปีหนึ่งมาแล้ว
จ้ะ คือสั่งต้นเพิ่นมานี่ ต้นละ 8 บาทนี่ มันใหญ่ส่ำใดล่ะพ่อ
ก็นี่แล้วขนาดนี้ที่นี่ นี่
โอ้ นี่ขนาดนี้
แม่น แค่นั้น ลดอีกน้อยหนึ่ง ส่ำนี่ นี่ ส่ำนี่ ส่ำนี่ นี่
คือฮอลแลนด์นี่ เฮาสิปลูกต้นเดียวเลยบ่พ่อ ได้ปลูกคือบักหุ่งตำบ่
คือบักหุ่งตำแล้วเขาก็กล้ามาไอ้ถุงละสี่เบี้ย
ถุงละสี่เบี้ยคือกัน
ถึงห้าเบี้ย ก็มาคัดพันธุ์เอาคือกัน
บ่
เพราะว่าไอ้อันนี้เห็นบ่นี่ มันจะกลายพันธุ์ไปจังซี่นะนี่ ตัวนี้บ่ได้มาตกแต่งมันนี่ จะบ่เอานางสิ เอาแต่ตัวจังซี่ไว้นะ แต่ว่ามันบ่ทันถืกผลเลยบ่ทันแต่งนะ
จ้ะ
เพราะว่ารุ่นแรกเขาจะบ่ทันเอาหน่วยหลาย เพราะว่ามันยังต้นน้อยอยู่ ก็เอาแค่นี้ก่อน บัดนี้ขึ้นมาเพียงนี้ก็เฮาจะเริ่มเอานะจ้ะมัน
จ้ะ
ให้มันได้ 5 เดือน เฮาก็เริ่มจะเอา ตอนเฮาจะได้ 4 เดือนนะ
เอานี่ปลูกได้แค่ 4 เดือนบ่พ่อ
4 เดือน ปลูกไอ้พฤศจิกาอะไรบางทีล่ะ
จ้ะ
พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภานะ
เฮาต้องเตรียมดินจั่งใดแน่พ่อบาดนี้ ก่อนปลูกนี่
เตรียมดินธรรมดา ถ้าจริงๆแล้วก็เฮาไถไว้ประมาณจัก 2 เดือนก่อน ไถกลบ ให้มันฆ่าเชื้อราก่อน ธรรมดามัน ก็ฮองปุ๋ย แล้วก็ฮองปูนขาว ธรรมดามัน
ฮองปุ๋ย ฮองปูนขาว ยกร่องขึ้นนำบ่พ่อ
ยกร่องแหล้ว เพราะว่าย้านมันบ่หืมดอก แต่ว่าหังยกกันไว้
โอ้ ขุนย่างไปเบิ่งทางนั้น
จริงๆแล้วปลูกบักหุ่งฮอลแลนด์นี่ เฮาต้องถือว่าส่ำกับเฮาต้องวิจัยโรคให้ออกนะ
บ่
แม่น คือจังซี่นี่ นี่ เห็นบ่ล่ะนี่ ตัวนี้เป็นไอ้แมลงนะครับ ถ้าดูแลบ่ทันมันจะเป็นจังซี่ปั๊บนะ
โอ้
แต่ว่าเฮาต้องฟ้าวเบิ่ง
จ้ะ
โรคหมู่นี้บ่ย้านดอก ย้านแต่โรคไวรัส แมลงนี่เฮามียาฉีด
จ้ะ
เดี๋ยวจังฉีดแล้วก็ เดี๋ยวมันก็หายไปนะ บ่เป็นหยัง แค่ไปแค่สองสามต้นมันก็หายไป เพราะเฮาต้องฉีดดูๆแน่ <coughs> ช่วงนี้
เฮายกร่องประมาณจักเม็ดนี่พ่อนี่ ยกร่อง 2 เมตรบ่
แม่น
เปขึ้นนี่
2 เมตร
2 เมตรเนาะ ปลูก 3 คูณ 3 เนาะพ่อ แม่น ฮอลแลนด์เนาะ
3 คูณ 3
ใบมันนี่เฮาได้แต่งออกให้นำอยู่บ่จ๊ะ
บ่ บ่ได้แต่งจ้ะ
มันขุเองบ่
ขุเองเลย
โอ้
ถ้าใบหลายนี่ยิ่งดีเลยนี่
เอ้า แม่นบ่พ่อ
แม่นสมบูรณ์เลยนี่ ใบหลายๆนี่
ถ้าใบหลายๆ งามๆ แสดงว่าหมายถึงต้นมันสมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์เลย หน่วยสมบูรณ์
จ้ะ
ยามสุกมาก็รสหวาน เข้มข้น เนื้อแดงเข้ม
เริ่มปลูกมา 4 เดือนนี่พ่อได้ใส่ปุ๋ยแล้วบ่จ้ะนี่ ให้ปุ๋ยแล้วบ่
เฮาจะให้ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง ก็รองพื้นเทื่อหนึ่ง บาดก็สิเริ่มให้ปุ๋ยอีก บาดปุ๋ยหมาก แล้วก็ฉีดฮอร์โมน ฉีดยาไอ้ทุก 10 มื้อนั่นล่ะ
จ้ะ
ตอนนี้มีแมลงเข้าก็เลือกฉีดดูแน่ 4 มื้อหรือ 5 มื้อนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มแมลงจะเข้าไปแล้ว
จ้ะ
ต้องรักษา
บางต้นก็ท่วมหัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
บางต้นก็บ่ทันท่วม
รายได้ดี
บ่
ปีกายนี่ปลูก 400 ต้น ก็ได้เงิน 200,000 บาทอยู่ นะครับ นี่ถือว่าบ่ดีเต็มร้อย เพราะว่าราคามันบ่สูงคือปี 3 ปีที่ผ่านมา
บ่
ปีกายนี่ได้ขายแค่ ปีแล้วได้ขายแค่ 20 บาท 25 บาท 27 บาทนะ เกรด A
ต่อกิโลบ่พ่อ
แม่น ต่อกิโล มันจะมี A B C แล้วก็จิ๋ว สามขนาด A นี่คันมัน 25 บาท B ก็ต้อง 23 บาท 21 บาท 19 บาท ไล่ไปอันละ 2 บาทนะ ลงไป ลงไป จั่งซั้น ไอ้ปีที่มันมีราคานั่น ลูกชายเฮ็ดปีแรก 2 ปีที่ผ่านมานั่น
จ้ะ
มัน A นี่มันอยู่ราคา 40 บาท
กิโลหนึ่งนั่นบ่พ่อ
กิโลหนึ่ง
ป๊าด บ่แม่นหน่วยกิโลพุ้น
บ่ หน่วยละโลเศษพุ้นแหล้ว หน่วยละโล 2 โล 3 โลละ 40 บาท แต่ว่าปลูกไอ้ 6 ไร่มันได้เงิน 800,000 โอ้ 800,000 เออ
6 ไร่
6 ไร่
โอ้
ก็หักค่าใช้จ่ายออกก็ประมาณจัก 200,000 เขาก็เหลืออยู่ประมาณ 600,000 นะ ก็ถือว่าโอเค ก็ปีเดียวเขาก็โละเลยนะนั่น จ้ะ เพราะว่าเพิ่นได้เงินคุ้มค่าแล้วก็โละเลย บ่เพียรต่อนะ
จ้ะ
แต่ว่าปีกายนี่ราคาบ่ดี ก็เลย 2 ไร่ก็ 200,000 ก็ถือว่าคุ้มค่า ก็สิจักหน่อยก็สิโละอีก ปีนี้ก็มาปลูกนี่อีก ถ้าได้ปีหนึ่งนี่ คือไวรัสนี่ เฮาบ่ต้องย้าน ถ้ามันเข้าไป เสียมันสิได้รอบปีนี่ มันเข้าไปจัก 100 ต้นก็บ่เป็นหยังนะ ถือว่าผ่าน จ้ะ แต่เฮาก็ตัดออก ตัดออก ตัดออก ต้นนี้บ่รักษา มันก็เข้าบ่เร็วนะ เฮาตัด
จ้ะ
เฮาเหลืออยู่ 300 ต้นนี่ก็โอเคละ ถ้าได้ปีหนึ่งไป ถือว่าคุ้มค่าแล้ว
จ้ะ
นี่เฮาจะเก็บขายนี่ก็ประมาณเดือนมิถุนา
มิถุนา
แม่น เริ่มจะขาย ได้ 7 เดือนก็จะเริ่มขาย
จ้ะ 7 เดือนสิได้เก็บหน่วยสุกบ่
แม่น หน่วยสุกแล้ว เริ่มขายเลยล่ะ ขายมันสิ 3 มื้อขาย 3 มื้อขาย 3 มื้อขายอะนะ
โอ้
ถ้าเฮารักษาดีนี่ คอมันสิยาวไอ้ประมาณจักพี้แล้วครับพี่ เฮาก็เก็บไปเลย เก็บไปเลยนะ
โอ้
สุดคอหนึ่งนี่ก็ถือว่า มีกำไรล่ะ
จ้ะ
โอเค ก็บ่ต้องเพียรต่ออีกก็ได้นะ จั่งว่ามันคุ้มค่ากว่าปลูกอย่างอื่นอยู่
บ่พ่อ
แม่น แต่ว่าพ่อก็ขนาดพ่อ 60 ปีนี่ เฮ็ด โอ้ย บ่จักบอก สบายเลยนะ
จ้ะ
ม่วน แต่ว่าเห็นลูกหลานเฮ็ดให้มันให้หยังนี่ บ่อยากเว้าถึงเอาโลดเนาะ บ่อยากให้เฮ็ดนะ
เปรียบเทียบกัน
มันบ่คุ้มค่านะ
บ่
แม่น บ่คุ้มค่า
โอ้
จั่งใดเฮ็ดให้มัน 20 ไร่ก็บ่ได้เงินพอ 200,000 แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
จั่งว่ามันก็เลย เขาก็มีความสามารถเนาะ การวิเคราะห์โรคนี่มันสำคัญนะ เขาก็เลยเฮ็ดบ่ได้ ส่วนมากเฮ็ดหลายได้บ่ได้ คือประเสริฐปีกายนี่ก็บ่ได้ หลุบเป็นแสน
เอ้า
หลุบ
หลุบก็มี
สร้างวินกับไอ้สมชายเฮ็ดไปนั่นหลุบ บ้านยางกลางหลุบ ปลูก 6 ไร่
จ้ะ
เพราะว่าวิธีการดูแลรักษานั่น รักษาบ่เป็น บางครั้งยาเขาให้มา มาฉีด
จ้ะ
ยามันแฮงๆ เนาะ มันแฮงๆ นี่เขาบอกว่าให้ใส่แค่นี้เด้อ แม่นบ่ล่ะ ใส่ 3 ซีซี 4 ซีซี ก็ไปใส่ 10 ซีซี
โอ้
ก็ฉีดเปียก อยากให้มันไอ้ตาย อยากให้มัน มันก็เป็นไปถึงบักฮุ่งละบาดนี่ ซบเซาไปเลยนะ นี่คืออันเฮ็ดบ่ถูกหลักการเนาะ
โอ้
อยู่หั่นคือกันเด้ นั่นข้างไปเบิ่งไอ้ของไอ้พ่อเฮียนี่
จ้ะ
หรือใครพ่อบามนี่ก็โรคเข้าหลายเนี่ย เป็นโรคอันเดียวกันเลยนี่
โรคใบไหม้ๆ จั่งซี้บ่พ่อ
แม่น แมลงนี่คือเพลี้ยไฟ แต่ว่าพ่อก็ต้องมาดูแลเบิ่งซุมื้อเด้เนี่ย ฉีดยาผิวไป
จ้ะ
โดยเฉพาะเอายาอันนี้มานี่ ไอ้อิหยังเกาะ บ่แม่นซุปพีเดิมบ่นี่เพิ่นน่ะ เพราะมันจะเป็นสารจับใบได้ดีนะ ก็เคลือบได้นะ
จ้ะ
ถ้าเฮาฉีดมันอยู่แล้วก็โอเคนะ ถือว่าส่ำนี่ คือว่าผ่านแล้วนี่
จ้ะ
จั่งใดก็ดี โอเค จะว่าเขาว่าสันติกล้าออกรถคันละล้านบ่ปีกายนี่
อุ้ย เอาอันคือต่อนำบักฮุ่งนี่บ่
คือต่อบักฮุ่ง
ขนาดว่าบ่มีราคายังได้เงิน
เออ เนาะ ยังได้เงิน ปีนี้ทางไอ้ตลาดไทแจ้งมาแล้วว่าบักฮุ่งปีนี้บ่หลาย
โอ้
เฮ็ดบ่ได้ อาจจะมีราคาคือปีนี้บ่จัก AC 10 บาท ขนาดจิ๋วน้อยๆ แน่นี่ ไอ้ 15 บาท
จ้ะ
น้อยๆ แน่คอรอแค่แหละ แต่ว่ามันก็ได้เงินเตี้ยเนาะ บักฮุ่งเนี่ยมัน
มันหนักเนาะพ่อ
หน่วยหนึ่งมันก็โล 3 ขีด โล 4 ขีด
โอ้
ถ้า 10 โลจะก็ประมาณแปดหน่วย หน่วยใหญ่นะ แปดหน่วย เจ็ดหน่วยก็ถึง 10 โลแล้ว ถ้าโลละ 40 มันก็ 400 ละ แต่ว่าเขาก็กล้าซื้อกันเด้
เนาะ
แต่ว่าพ่อก็อุกคือกันกับผู้ซื้อไปขาย
เออ
จักไปขายได้จังไดจังว่าอยู่ก็ดี งึดหลายจังบัด งึดผู้เอาไปอันขายต่อนะ
โอ้
ซุมื้อนี่คือกัน ขนาดขายไปโลละ 5 บาท เขาก็ไปขายได้ 15 บาทพุ้นเด้
บ่
อยู่วาริน อยู่ตลาดเจริญศรีนี่ เห็นไปเบิ่งนำเฒ่าแก่ ไอ้เจ๊ลุงกับเจ๊ตุ่มมาเอาซุมื้อนี่
จ้ะ
สองเฒ่าแก่ ถ้ามันหลายเฮาก็ส่งตลาดไท ไอ้รถรับจ้างหลาย ถ้าติดต่อเขามาขนไปให้นะ เขาใส่ไปทีละ 3 ตัน 5
จ้ะ
จ้างเขาเที่ยวละ 7,000
โอ้
ถ้ามันหลาย
ถ้ามันหลาย จักไร่พ่อมันจั่งได้เก็บได้เที่ยวละ 3 ตัน 5 นี่
มันหลายคนเนาะ
รวมๆ กันไป
รวมกันไปมันหลายคน คือจั่งลูกชายนี่ก็อยู่หั่นก็ประมาณ 5 ไร่ พ่อก็ 3 ไร่
จ้ะ
หมู่นำกันอีก ผู้ละไร่ 2 ไร่ ไปที่มันหลายบัดนี้
คือรวมตัวกันจ้างรถไปส่งเขาอยู่ตลาด
แม่น ไท มารวมกันอยู่หม่องเดียวนี่นะบ้านพ่อนี่
โอ้
เห็นบ่ ลังมันอยู่หั่น
จ้ะ
อยู่หน้าบ้าน จั่งว่าก็อยากฝากบอกพี่น้องนำหลายๆ คนนำกันว่า อยากให้มาคิดใหม่แน่นะ การเฮ็ดเกษตร
จ้ะ
เฮ็ดจั่งใดมันสิคุ้มค่า มันจั่งสิบ่เสียเวลา
จ้ะ
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นี่ล่ะ ก็อยากให้เฮ็ด เพราะว่าธรรมดาพ่อก็เป็นหมอดินเนาะ
จ้ะ
ดินเนี่ยมันจะเสื่อมแล้วครับซุมื้อนี่ เสื่อมแล้ว เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงพืช ถ้าว่าท่านเห็นบ่มันเน่า มันเน่าบ่แม่นมันหึมมันหยังเด้ มันเน่าดินมันเสีย มันเป็นรา เกิดเชื้อรา เพราะว่าปลูก
จ้ะ
เพราะว่าไอ้มันสำปะหลังมันเป็นพืชที่เฮ็ดให้เฮาดินเฮาเสีย มันกินอาหารหลาย นะ จั่งว่าไอ้บอกพี่น้องก็บ่ค่อยสนใจ ก็ฝากในรายการ
จ้ะ ให้คิดใหม่เนาะ
ให้คิดใหม่ซะ แล้วก็เปลี่ยนพืชแน่
จ้ะ
นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเฮานี่บ่คำนึงว่าทุนอยู่ไส กำไรอยู่ไสเด้ เฮ็ดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดไปนั่นนะครับ
เฮ็ด
ก็เลยเป็นภาระหนี้สิน ก็เลยบ่พออยู่พอกิน ก็ว่าจนนั่นนะเฮาบ่คิดคือบริษัทห้างร้านเขาว่า
จ้ะ
เอาปีนี้เฮ็ดคำนวณว่าเฮาได้กำไรเท่าไหร่ ได้ขาดทุนเท่าไหร่นั่นนะ เฮานี่บ่ได้คำนวณ บ่ได้เฮ็ดบัญชีและรายจ่ายไว้นะ
จ้ะ
ก็เฮ็ดปล่อยไปเลยนะครับ นี่ก็จะฝากนำ
เฮ็ด หมายถึงว่าเฮ็ดมันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮ็ดมันก็คือ ปลูก มีหน้าที่ปลูกก็ปลูกไป จ้างคน จ้างคนปลูก จ้างคนฉีดยาจ้างคนเอาขึ้นรถ
แม่น
เจ้าของเหลือจักบาทเอ้ยเนาะพ่อเนาะ
บ่ฮู้เลย แล้วจักบาทบ่ฮู้นะ ปีใหม่มาเฮ็ดอีก
ปีใหม่มาก็เฮ็ดอีก
พ่อก็งงคือกันนะ จั่งว่า
พ่อก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้อง แม่น ลูกหลานแถวเฮานี่ปลูกเบิ่งเนาะ คือบักหุ่งจังซี่น้อยๆ เฮ็ดน้อยๆ มันได้หลายเนาะพ่อ คือของพ่อ 2 ไร่ได้ 200,000 บ่
แม่น มันก็คุ้มละขนาดบ่มีราคา
จ้ะ
เฮาเฮ็ดไร่หนึ่งสิก็คุ้มแล้ว บ่แต่เพียรได้นะ
โอ้ เพียรเอาดีๆ อย่าเฮ็ดหลายเนาะพ่อเนาะ
คันไร่หนึ่งได้เงินแสน พ่อว่ามันก็โอเคได้แม่นบ่ล่ะ
เนาะ
มันก็บ่ส่ำนี่มันก็อยู่ได้แม่นบ่ล่ะ
ได้มาเฝ้ามันเบิดมื้อบ่พ่อ
บ่แล้ว พ่อก็ไปตลาดตะหยังนำนา ก็เฮ็ดงาน อบต. ก็ ไปรักษาศีลยามวันศีลมาก็แค่นี้ จ้ะ ที่แล้วก็มาหดตอนเช้าจังซี่ คันยามบ่ได้ไปภาระก็หดเปิดน้ำไป
บัดระบบน้ำจังได๋พ่อ ลืมถามให้พี่น้องเฮาฟัง พาเบิ่งระบบน้ำแหน่
ระบบน้ำก็เฮาก็ใช้ไดนั่นล่ะ
น้ำบาดาลบ่พ่อ เจาะบาดาล
บ่ เอามาจากไอ้ฝายห้วยหินย้อย
บ่
แม่น ที่นายกเพิ่นเอามาลงให้เกี่ยวกับไอ้ธนาคารน้ำ
จ้ะ
บาดนี้ก็พ่อก็เฮ็ดไอ้ร่องเก็บน้ำมาทางข้างด้านเนี่ยนะ
โอ้ ทางนี้บ่
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ไอ้ทางเก็บน้ำแล้วก็เฮ็ดจุดหนึ่งไว้พุ้นนะ
เฮ็ดระบบน้ำไว้ทั่วเลย
เชื่อม ตัวนี้ เชื่อมโยงให้เก็บน้ำนะ เก็บน้ำไว้นะครับ น้ำนี่คือปัจจัยหลัก คือเลือดมนุษย์เลยละน้ำนี่
จ้ะ
ถ้าไอ้เกษตรกรนี่ขาดน้ำก็คือคนเฮาขาดเลือดเลยนะ
โอ้
ต้องดูแลให้ได้
จ้ะ
นี่ก็สิเอาน้ำมาลงนี่นะก็ไปเก็บไว้ทางลุ่มนะ
โอ้ นี่เฮ็ดขุดร่องไว้อย่างดีเลย
ขุดร่องครับ กันฮากยางนำ
กันฮากยางนำ
นี่คืออยากให้เฮ็ด
จ้ะ
เกี่ยวกับไอ้พี่น้องชาวตำบลเก่าขามเฮา โดยเฉพาะท่านนายกชาตรีเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดไอ้โครงการตัวนี้เป็นผลสำเร็จกับตำบลเก่าขาม น้ำเป็นปัจจัยหลักนะ
เพิ่นก็สนับสนุนเรื่องน้ำเลยเนาะพ่อเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ดีแฮงได้พี่น้อง
ดีครับ
ชาวตำบลเก่าขามเฮาได้นายก อบต. ผู้นี้มา อู้ จะแม่นเพิ่นพัฒนา เพิ่นอยากให้
แม่น ฝาก
พี่น้องเฮาได้มี
สมัยหน้านายกชาตรีก็จะลงอีก ก็ฝากพี่น้องอีกคือกัน
ฝากอีก
อีกจักสมัยแน่น่ะนะ
จ้ะ พอได้อัน
พอได้สานต่อ
โซลาร์เซลล์ไป แม่น มาหม่องเจ้าของนำ
บ่ทันเต็มนะ จ้ะ บ่ทันเต็มปานใดโซลาร์เซลล์กันนี่ ไอ้โนนน้อยก็ได้แค่ได้หกบ่อตอนนี้ ได้หกบ่อแล้ว ก็มีอีกสองบ่อที่บ่ทันได้มาเฮ็ดนะ
จ้ะ
ก็มีโครงการอีกอยู่สี่บ่อ ส่งเข้าไปแล้วนะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิสานต่อ
เออ ให้เพิ่นสานต่อไปอีกเนาะพ่อ
จ้า
เพิ่นก็ดีอีหลีจ้ะ จากที่พื้นที่นี่แห้งแล้งคักเด้เนาะพ่อเนาะ เพิ่นก็มาซอย ให้มีพี่น้องเฮามีจั่งใดล่ะ ที่ทำกินก็มีแล้ว มีน้ำเนาะ มาหล่อเลี้ยงชีวิต ว่าแต่ขยันนะพี่น้องบัดนี้
สำคัญ
สำคัญ มันมีชื่อพันธุ์มันบ่พ่อ คือว่ามันฮอลแลนด์ซื่อๆนี่ พันธุ์ฮอลแลนด์
ก็พันธุ์มันก็ฮอลแลนด์นี่แหละ แต่ว่าไอ้บางจุดก็สิได้พันธุ์บ่เต็มร้อยนั่นนะ
บ่
เออ แม่น มีกลายพันธุ์อยู่เด้ อย่างบ่พายเบิ่ง เป็นบางต้นมันก็สิกลายพันธุ์มาเนาะ บ่อนใดมันกลายพันธุ์ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง ปีกายนี่เห็นญาติเพิ่นซื้อมา ไอ้ซื้อมาคนละจุด มันสิเป็นหน่วยบ่คือกัน แล้วกะแต่ความหวานแตกต่างกัน
บ่ จั่งว่าอัน เพื่อพี่น้องเฮาอยากสนใจอยากปลูกนะ
แม่น
บ่ได้ถามชื่อพันธุ์มัน
คือใส่บนต้นมันสิมันกลายพันธุ์ ใบมันจะแตกต่างกัน
มันปลูกได้ทุกสภาพดินบ่พ่ออันนี้
ได้ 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 ได้
ฮอลแลนด์นี่
เห็นบ่อยู่นาแตนของไอ้ ของพ่อหยังก็
พ่อโคบ่
พ่อโคน่ะนะ ก็ดินต่ำคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็เป็นดินห่างๆ นั่นนะ นี่เห็นบ่ล่ะ มันกลายพันธุ์มา
โอ้ ใบก็บ่คือหมู่
ใบมันจะแตกต่างกัน
จ้ะ
เป็นใบใหญ่ๆ
เบิ่งเด้อพี่น้อง ใบสิใหญ่
แล้วก็หน่วยมันจะยาวในบ้านเขาเอิ้นบักฮุ่งแขกแลนด์
แขกแลนด์
เออ
โอ้
มันกลายพันธุ์ แต่เขาก็ซื้ออยู่ เขาถึงซื้อราคาต่ำ
บ่
มันติดมานำ เลือกบ่ได้ ก็เลยได้เอา ก็หวานส่ำกันได้ล่ะ
หวานส่ำกัน
แต่ว่ามันเป็นหน่วยยาวคาศอก
จ้ะ
นี่มันหน่วยแล้วมันก็สิเอาถิ่มอยู่ หน่วย
ต้นสมบูรณ์ดีแฮงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ละต้นนี่แม่ ท่อขาท่อแข้งแหละ
ถ้าเป็นต้นสมบูรณ์จังซี่เบิดนี่ จังซี่ไปเบิดนี่ โอ้ย ไร่หนึ่งบ่เว้าดอก คันมันสมบูรณ์เบิดนี่ 200 ต้นนี่ มันสิขายโลละ 20 บาท 15 บาท 12 บาทนี่ก็ได้ล่ะ
ได้กำไร เห็นกำไรแน่นอน
เห็นกำไรแน่นอนเลยน่ะนะ ปลูกไร่เดียวนี่ ลงทุนบ่หลายจ้อย
จ้ะ ต่อไร่เท่าไหร่พ่อ เอารวมเบิดจนฮอดได้เก็บเกี่ยวขาย
ลงทุนนี่ คันแม่นซื้อเบี้ยกะ เบี้ยละ 8 บาท
จ้ะ
กะ 1,600 แค่นั้น บาดนี้ก็มาใส่ระบบน้ำนี่ก็บ่เกิน 3,000
จ้ะ
สมมุติไอ้สปริงเกอร์นี่
จ้ะ
ซื้อได้อีก ลงทุนก็บ่เกิน 10,000 บาท
ต่อไร่บ่พ่อ
แม่น
ต่อไร่
ต่อไร่เนาะ นี่ รวมเบิดทั้งทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ
เออ
เทิงค่าปอกค่าปุ๋ยนี่
จ้ะ
ไล่ใส่กันแล้วบ่เกินไร่ละหมื่น
บ่เกินไร่ละหมื่น
ถ้าเฮาได้ไร่ละแสนมันก็โอเคแล้วก็ผ่าน
ก็ผ่าน
ถือว่าสอบผ่าน
จ้ะ เฮ็ดมันก็ลงทุนหลายคือกันเนาะพ่อ
โอ้ย บ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าถึงเลย โดยเฉพาะคันมีผู้มีแหล่งน้ำดีๆ เอาโซลาร์เซลล์มาใส่บาดนี่
จ้ะ
แฮงแต่บ่ได้เสียเงินค่านี่ก็ว่าสิเอามาใส่อยู่ปีสิมานี่ล่ะ เอามาจุ่มกับอันนี้เลย นี่ก็บ่ได้เสียค่าไฟเดือนละ 400 แค่นั้นเด้นี่
จ้ะ
เสียมานี่ไอ้ 4 เดือนนี่ ค่าไฟ เสียกับลูก ลูกก็ไปผุนมัน 600 ลูกไปเอาผุนไปผุนนำอีก ไร่หนึ่งอยู่ผุน
จ้ะ แต่ก่อนก็คือพ่อก็ปลูกมันคือกันแม่นบ่
ปลูกมัน
ปลูกตลอดคือกัน
ปลูกมัน ปลูกมัน
เพิ่งเริ่มมาเปลี่ยน
พอจะไปเปลี่ยนแปลงมา 3 ปีที่ผ่านมานี่
โอ้
แต่ว่ารายได้มันดีขึ้นมาน่ะนะ
จ้ะ กล้าออกรถคันละล้านเลยโอ้ย
แม่น
สบาย ยอมใจแฮง พ่ออายุเท่าไหร่ก่อนนะ
สิเข้า 62 อะ
สิเข้า 62 ล่ะ แม่น พี่น้อง ใจแฮงขนาดเลย
แต่ว่าดี ดี ดี จังว่าอยู่ฝากบอกเกษตรกรนำกัน
จ้ะ
รายได้ตรงนี้
จ้ะ
ถือว่าทำนี่ก็ภูมิใจน่ะนะ เกษตรกรเฮา
บัดผู้อยากปลูกเด้พ่อ สมมุติบ่มีตลาดส่งนี่ ติดต่อหาพ่อได้บ่ ปรึกษาพ่อได้บ่จ้ะ
ถ้าอยากปลูกนี่ต้องมาเอาพันธุ์จากนี่ไป
โอ้
แล้วก็ให้ทางนี้เป็นผู้ไปเบิ่งไปดูแลนะ เพราะว่าเวลาคัดมันก็ต้องคัดให้มันได้เกรดมาตรฐานเขานะ
จ้า เรื่องปุ๋ยเรื่องยาก็พ่อแนะนำได้เนาะ
แนะนำได้นั่นแหละ
เอา ขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะพ่อ
094
จ้า
094 158
จ้า
1305
จ้า พ่อมาโนชเนาะ
สอบต.
จ้า
บ้านโนนน้อย หมู่ 12 จ้า เก่าขามจ้ะ
กะเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ทางใต้เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็สอบถามมาได้
จ้า แม่น
ต้นพันธุ์ก็อยู่นี่เนาะ
แม่น ติดต่อนี่ได้
ติดต่อเลยนะ
ซื้อพันธุ์ปีที่แรกเพิ่นให้โอนเงินเด้ บาดปีสองมามันบ่ต้องโอนเด้อ ไอ้เฒ่าแก่เสียใจแล้วว่าซั่น
โอ้ จ้ะ
ต้อง 20,000 เพิ่นยังมาส่งนะ คิดเป็นเงินแล้ว
คิดเป็นเงินแล้ว 20,000
จ้ะ
เฮ็ดหยังก็ได้ลงทุนคือกันพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าเฮามีซ้ำว่าพ่อเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ให้เนาะ เป็น จ้ะ มีที่ปรึกษาแล้ว
แม่น
เฮาก็มั่นใจได้นะ เฮาสิบ่ได้เฮ็ดร่องรอยเรื่องตลาดกะ
ตลาดบ่ต้องห่วงจ้ะตลาดโอเค
บ่ต้องห่วง
ตลาดบ่ตันนะตลาด
จ้ะ
ตีแต่บ่พอนะ
ตีแต่บ่พอ
แม่น บ่พอ บ่พอส่งเลย เดี๋ยวนี้ก็เบิดบักฮุ่งแล้วบัดนี้ มัน
จ้ะ
มันบ่ทันทันตัวนี้
โอ้
เจ๊ก็ โอ้ย สิจะเอาไส เจ๊ลุงกับเจ๊ตุ่มอยู่เจริญศรี
โอ้ ขนาดว่าภาวะโรคภัยแนวนี้เนาะพ่อเนาะก็ยังถึงราคาว่าแค่
แม่น
20 บาทก็ยังเห็นกำไรอยู่พี่น้อง
แม่น
ถ้าปกติมันโลละ 40 ออกจากสวนแม่นบ่ ปี 2-3 ปีก่อนแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น
โอ้ ปีนี้ก็ขอให้ได้ราคาดีๆ จ้ะ
จ้า จ้า จ้า
จ้า อันช่วงไหนก็พ่อสิได้เก็บผลผลิต
เดือนมิถุนา
ประมาณมิถุนาเนาะ
อีก 3 เดือน
อีก 3 เดือน
พฤษภา โอ้ย เมษา พฤษภา มิถุนา สิ้นมิถุนาแล้วเริ่มกรกฎา
จ้ะ
มันจะได้ 7 เดือน เดือน 18 จังสิเริ่มได้เก็บ
จังสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง
แม่น
ตอนพ่อเพิ่นเก็บผลผลิตเนาะ เป็นตาม่วนส่ำใดพี่น้องตอนได้เงิน
แม่น มาเบิ่งอีกตอนหนึ่ง
กะคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ จ้ะ ที่แนะนำลูกหลาน อยากให้ลูกหลานมีรายได้ มีอาชีพเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดถือว่าบ่ยากเนาะพ่อ
บ่ บ่ บ่ยาก พอเม็ดเลย เฮาเฮ็ดตามกำลังเฮา อย่าไปเฮ็ดหลาย
จ้ะ เอ้า อยากให้ทดลองปลูกทีแรกนี่จักไร่ดีพ่อ
เอาจักผู้ไร่ก่อนซะ
ผู้ละไร่เนาะ
ผู้ไร่ก่อนปีที่แรกลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งก่อน ถ้ามันได้จั่งเพิ่ม
แม่น จั่งเพิ่ม แม่นบ่คือพ่อนี่ ปีกายพ่อก็เฮ็ดสอง ปีนี้
เฮ็ดสาม
ปีหน้าอาจจะเฮ็ดห้านะ
จ้ะ
เพิ่มไปอีกนะ
ตามกำลังเจ้าของ
บอกกับอาจารย์ไอ้พินิจนั่นอยู่ว่าไอ้ ผมตั้งไว้ ปีนี้ผมตั้งไว้ล้านหนึ่งนะอาจารย์นี่ว่าซั่น 3 ไร่ว่าซั่น
จ้ะ
ถ้าเป็นราคาคือปีลูกเฮ็ดนะ ตั้งไว้ล้านหนึ่งเลย
จ้ะ
ถ้าต้นมันส่ำนี้นะ
จ้ะ
คิดว่า <laughs> จังได๋ก็บ่ผิดหวัง คิดว่า
บ่ผิดหวัง บ่ขาดทุนแน่นอนล่ะเนาะพ่อเนาะ
บ่
คือฮู้สูตรฮู้อันนี้มันแล้วจ้ะ
แม่น ฮู้หลักการมัน
จ้ะ ฮู้หลักการมาแล้ว ขอบคุณพ่อมาโนชหลายๆ จ้ะ
จ้า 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 ขอบคุณจ้า สวัสดี จ้า จ้า จ้า
กะเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรพ่อไว้ใต้คลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ จ้า จ้า เดี๋ยวเดือนมิถุนาได้เก็บผลผลิตจั่งสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งอีกเทื่อนึง
จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า